ผ่านไม่ได้นะครับเส้นนี้
พี่อย่าเพิ่งเดิน
น่าจะมีอาการ แต่น่าจะมีอาการอยู่แต่เหมือนไม่
เมาไหม
แต่
เหรอ เมา เหี้ยมันมันหลุดโค้งเลยเนี่ย
เออ
หลบรถอะไรมันเป็นทางโค้ง
ข่าวรถรถที่วิ่งสวนมา
อืม
แต่คุยลิ้นพันมา
อ่ะ
ออกมาไหนมาจากมาก่อน
มาจากบ้านนะดิผมอะ เพิ่งตื่น อ่านไหม
ก็นี่
สัมภาษณ์มายัง
เดี๋ยวดูกล้องกัน
ส่งส่งสัมภาษณ์ได้หน่อยเดี๋ยว AirDrop มาก็ได้เอาชื่อมายัง ไอ้แบงค์วิ่งไปแล้ว ทีละอันมึงแยกไอ้เหี้ย
สัมภาษณ์สัมภาษณ์แกไม่ไม่ของไปเรื่อง
ข้างบนเป็นร้านเหล้าหรือเป็นอะไร
ไม่ดี
ร้านนี้มีกล้องเหรอ
สี่ ศูนย์หกสี่สองสามหก สองสาม มีบัตรประชาชน มีสิไม่มีได้ไงอ่ะ เออบัตรประชาชนคนไทยมีได้ไง ใจเย็นๆที่อยู่ชอบ
เออผมผมนั่งอยู่ตรงนี้ครับแล้วเหมือนเขาขับเข้าโค้งมาแล้วก็หลุดโค้งครับ
เขามาเร็วไหมตอนที่เราเห็น
มามาเร็วอยู่พี่
เหรอ
ครับ
เขาเขาวิ่งมาคันเดียวเลยป่ะหรือว่าเขาอ้างว่ามีรถสวนมามีไหม
ผมหันไปไม่มีรถนะพี่
ไม่เห็นใช่ไหมแต่เขามาคันเดียว
ครับ
มาประมาณเท่าไหร่ที่เรามองอ่ะ
น่าจะประมาณ หกสิบได้พี่
เร็วอะใช่ไหมแต่เร็วใช่ไหม
เร็วเร็วอยู่อะพี่
พอชนเสร็จเป็นไงต่อ
เอ่ออะไรนะครับ
พอชนเสร็จแล้วยังไงต่อเสาไฟมันล้มเลย
แล้วเสาไฟก็ล้มเลยพี่
ระเบิด
ไล่ไล่ล้มไปทีละต้นทีละต้น
อืม เห็นที่เราถ่ายคลิปไว้มันมีไฟ spark ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
มันระเบิดขึ้นมาเลยอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นชาวบ้านนี้เขาออกมายังหรือว่าออกมาหลังจากเกิดเหตุ
ออกมาหลังจากเกิดเหตุแป๊บนึง
เราว่าเขาเมาไหม
เออไม่แน่ใจพี่แต่ตอนชนผมเห็นเขาสตาร์ทรถหลายรอบเหมือนจะหนีอ่ะ แต่อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ
ไม่ติดตามไม่ติด
ใช่สตาร์ทไม่ติดพี่